นะครับกลับเข้ามาสู่ Shopping on ที วี by Triple A Media Time Special สองทุ่มถึงสี่ทุ่มเหมือนเดิม ผมพูดคุยกันถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับที่เรียกว่าพลาสเตอร์ยาสมุนไพรที่หลายๆคนบอกว่าแปะสะดือแล้วมีผลยังไงมันทำงานต่อร่างกายยังไงคุณหมอบอกว่าไม่ใช่เรื่องยากครับคนเราจะอ้วนจะผอมไขมันจะเยอะรอบเอวจะท้องป่องลงพุงรอบเอวจะเยอะมีห่วงยางหรือเปล่ามันอยู่ที่กระเพาะและลำไส้ถ้าเกิดเราเข้าไปปรับหยินหยางให้กระเพาะลำไส้ทำงานปกติมีความร้อนความเย็นเท่ากันมีหยินหยางเท่ากันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ทำให้ร่างกายสมบูรณ์แค่นั้นเอง
ครับผม ครับผม
ตอนนี้ในท้องผมผมแปะตั้งแต่เบรกที่แล้วตั้งแต่ช่วงที่แล้วนะฮะ
ครับ
ผมเริ่มเย็นๆ
ครับ
เริ่มรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรสักอย่างเนี่ยมันมันเข้าไปข้างในเคยเคยจับน้ำแข็งแล้วรู้สึกว่าเย็นซาบซ่าเป็นแบบนั้นเลยครับ
ครับผมครับ ครับผมครับผมครับ
นะฮะคุณหมอครับในการแปะเนี่ยคุณหมอบอกว่าประมาณ สิบถึงสิบห้า แผ่นต้องต่อเนื่องไหมครับ
ต่อเนื่องวันละวันละครั้งครับผม
ต่อเนื่อง วันละครั้งแปะช่วงไหนครับ
แต่อย่างนี้ก็ได้อะก่อนนั้นแปะ
อ่าฮะ
ไอ้ก็เช้าตื่นขึ้นมาก็ออก
เอาออก
ไอ้ใช่ครับผม
ครับ
ห้าถึงแปดชั่วโมงแค่นี้แหละ
อืม
เนาะแต่ถ้าป้าสิบถึงสิบห้าแผ่นนะคนก็จะรู้บางคนก็เร็วหน่อยบางคนก็ช้าหน่อย
ครับ อืม
นะเมื่อกี้ผมก็บอกอาจจะไม่ใช่เกี่ยวกับผู้หญิงแล้วไม่ใช่บอกลดความอ้วนนะผู้ชายบางคนกินเบียร์ท้องไม่ใหญ่
กินเบียร์เยอะลงพุง
ครับผม
ท้องป่องลงพุง
ตรงนี้ก็เหมือนกันช่วยได้
ช่วยได้
ครับผมอันนี้ก็ช่วยได้
ฮะ ครับ
สมมติบอกบางคนนะเดี๋ยวก็จะบอกโอ้โหเอออยากกินแต่ว่าไม่กล้ากิน
ครับ
กลัววุ่น
อืม
ของเราตรงนี้คุณไว้ใจแล้วคุณกินไปเถอะ
อืม ครับ
เสร็จแล้วไปเราตรงนี้แน่นอนคนทุกอย่าง
ครับ อืม
เอ่อทั้งให้คุณวุ่นทั้งให้คุณไม่สบายตรงนี้
ครับ
หายไป
ผมยืนยันได้เลยคุณผู้ชมครับตัวนี้ได้รับอย.ทะเบียนยาเป็นยาโบราณนะครับ
ครับผม
ทะเบียนยาที่ จี ห้าห้าหนึ่งทับห้าสาม นะถ้ากล้องเข้ามาเห็นก็จะเห็นนะครับมีทะเบียนยาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ห้าห้าหนึ่งทับห้าสาม อันนี้เพิ่งได้อย.มาสดๆร้อนๆ
ครับผมครับผม
จริงๆแล้วคุณหมอบอกว่าคุณหมอสามารถที่จะใช้ตัวนี้ดูแลตั้งแต่เป็นสปามาแล้ว
ครับผม
นะครับแต่มาวันนี้ได้รับทะเบียนยาเป็นที่เรียบร้อยนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ห้าห้าหนึ่งทับห้าสาม ครับเป็นทะเบียนยา G คือทะเบียนยาโบราณนั่นเองเพราะฉะนั้นวันนี้ความมั่นใจเกิดขึ้นแน่นอนคุณหมอครับในการที่เราแปะเข้าไปเนี่ยอย่างที่หนึ่งคุณหมอบอกว่าเอาใช้ประมาณสิบห้าแผ่น
ครับ ครับผม
ขั้นตอนที่หนึ่งมันทำงานด้วยกันสามขั้นตอน
ครับ
แต่ก่อนแปะเราท้าคุณผู้ชมนะครับว่าก่อนแปะคุณต้องหนึ่งวัดรอบเอว
ครับผม
สองชั่งน้ำหนัก
ครับ
สามคุณอยากทานอะไรคุณทานเลย
ครับผม
นะฮะคุณทานได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังนะครับแปะเข้าไปขั้นตอนที่หนึ่งในการทำงานอาจใช้เวลา
<laughs> ใช่ครับ
สองถึงสาม วัน
ใช่
เราจะรู้สึกว่าโล่งท้องเบาสบาย
ครับผมครับผม
ผู้ชมเคยไหมครับเคยว่าอึดอัดแน่นท้องมากๆแล้วคุณเข้าห้องน้ำหลังจากเข้าน้ำเสร็จคุณก็จะเดินเบา โล่งเป็นแบบนั้นจริงๆอาจจะถ่ายท้องเยอะไปนิดหนึ่งแต่ถ่ายแล้วสบาย
ครับผม ครับผม
นะครับขั้นตอนที่สองรอบเอวจะลดลงให้เห็นชัดเจน
ครับ ครับผม
นะครับและขั้นตอนที่สามไขมันตามร่างกายก็จะสลายไป
ค่อยๆได้ไป
น้ำหนักก็ลดลง
ครับผม
หลังจากใช้ประมาณสิบห้าแผ่นเนี่ยมันจะลดน้ำหนักต่อเนื่องไหมครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าใช้สิบถึงห้าแผ่นเสร็จแล้วนะ
ครับ
เอ่อกวนอยู่ตัวยุคเอ่อพักผ่อนจากประมาณสามสี่วัน
ครับ
นะแล้วก็จะ ตอบได้ทั้งให้คุณลบไปถึงคุณพอใจ
อ๋อพอใจแล้วหยุดได้เลย
ครับผม นะ
อืม
อันนี้เป็นหนึ่งสอง
ครับ
อาจจะคุณไปแล้วก็บางคนน่าจะบอกโอเคผมหยุดไปแล้วก็ต้องทำยังไงอ่ะนะไม่ได้แปลนะ
ครับ อ่า
ที่จริงคุณหยุดแล้วอาจจะน้ำมาละ คุณไปละสิบวันสิบห้าวันสมมตินะ
ครับครับ
อาจจะบางคนอ้วนเนาะน้ำหนักเยอะๆอย่างเงี้ยเขายังไม่ลด
อืมอืมอืมอ่า ครับ
แต่ว่าคุณปุ๊บปะสิบห้าวันยกไปแล้ว
อ่า
ยกอันนี้สามสี่วันสี่ห้าวันน้ำหนักลดเลย
อืม อืมเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าอ้วนประมาณร้อยกิโลกว่าเนี่ยโอเคกว่าจะลดเนี่ยมันเห็นมันเห็นช้านิดหนึ่งแต่อย่างเหมือนผมเนี่ย
ครับผม เร็ว
ประมาณสี่ห้าแผ่น
อันนี้ จะลองดูลองดูก่อนแล้วกันว่าครับผม
เห็นเลย เห็นเลย ตอนนี้ผมอยากจะเล่าเดี๋ยวสักครู่ผมเล่าให้ฟังว่าผมใช้มาตอนนี้ก็เป็นแผ่นวันนี้แปะเป็นแผ่นที่สี่ แผ่นที่สี่เอาแผ่นที่ห้าแล้วครับโทษทีครับแผ่นที่ห้าเพราะว่าเมื่อวานอีกหนึ่งแผ่นที่
ครับ ครับผม
นั่งทำรายการนี้แล้วก็แปะให้เห็นนะครับผู้ชมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นผมอยากเล่าให้ฟังนิดหนึ่งคุณหมอไหนๆก็เดี๋ยวคุณหมอจะเล่าในกรณีอื่นๆก็ไม่เป็นไรผมเล่ากรณีผม
ครับ
พอได้อย.ปั๊บเนี่ย ผมก็คือมั่นใจในตัวของคุณหมอ
ครับ
ผมใช้ตัวนี้แปะเข้าไปเป็นตัวทดลองไม่ใช่ตัวจริงนะฮะตัวทดลองเชื่อไหมครับว่าแผ่นแรกและแผ่นที่สองเนี่ย
ครับผม
ปกติผมถ่ายท้องทุกท้าทุกเช้านะฮะ ตอนนี้คือวันที่หนึ่งวันที่สองผมถ่ายประมาณ สองถึงสาม รอบ
ครับ
ในการถ่ายพอผมสมมติว่า ผมดื่มกาแฟเข้าไปกับขนมปังเข้าไปปั๊บผมจะเข้าห้องน้ำแล้วถ่ายท้องผมกินข้าวมื้อเที่ยงผมถ่ายท้องแล้วก็รู้สึกโล่งแล้วสบายแล้วผมเบาอะเบาตัว
ครับ ครับผม
ไม่ต้องมาโอ้ ลุกขึ้น
ใช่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 
ไม่มันเบาตัว หลังจากนั้นนี่ผมแปะแผ่นที่ห้า
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นผมวัดรอบเอวตั้งแต่ตอนแรกนะฮะก็คือ แผ่นที่สามแผ่นที่ห้าถึงแผ่นที่ห้าวันเนี้ย เมื่อวานผมวัดรอบเอว
ครับผม
เชื่อไหมครับว่ารอบเอวผมลดลงหนึ่งนิ้ว
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งนิ้วครับแค่แผ่นที่สี่น้ำหนักผมไม่ได้ไม่ได้วัดว่าลดหรือเปล่าผมวัดรอบเอวรอบเอวลด
ครับผม ครับ ครับ
แล้วกางเกงมีความมีความรู้สึกว่า
ใช่ครับ หลวมหลวม
คนที่ อ่าหลวมๆคนข้างบ้านคนใกล้ตัวผมบอกว่ารู้สึกรู้สึกเหมือนกับผอมลงหรือเปล่าอะไรเนี่ยทักว่าเหมือนกับผอมลงหรือเปล่านะฮะแต่ว่าถ้าเกิดแปะไปต่ออีกประมาณสักสิบหรือสิบห้าวันเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นผมนะครับในทีวีเรามีรายการสดทุกวัน
แน่นอน ใช่ใช่ใช่ ครับผม
ผอมลงแน่ผมเชื่อเพราะความรู้สึกอึดอัดมันไม่มีในตัวผมอะมันรู้สึกสบาย
ครับผม ของเราตรงนี้จะเป็นยาสมุนไพร
ครับ
เขาไม่ใช่เหมือนกันยาฝรั่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าของเราอันนี้ปลอดภัย
อืม
เนาะไม่มีผลข้างเคียงแน่นอน
ครับ
แต่ว่านะอาจจะช้านิดนึง
ครับ
แต่ว่าปลอดภัย
อืม
ค่อยๆค่อยๆอยู่รู้เลย
อ่า
ครับผม
คุณหมอมีกรณีตัวอย่างเห็นบอกว่าน้ำหนักเท่าเก้าสิบหกกิโลแล้วฮะเป็นไงบ้างครับใช้มา
ครับผมครับผม เขาเป็นเป็นก่อสร้างอ่ะ
ทำงานก่อสร้าง
ครับผม
ครับ
เก้าสิบหกกิโล
ครับ
เขาไปแล้วประมาณสองวันมะ
แปะสองวัน
แต่แต่สองวันสามวันเขามาว่าอีกที
ครับ อืม
เออเขารู้สึกเอวลบไป ศูนย์จุดห้า
หมายถึงว่าแปะสามวันน้ำหนักเก้าสิบห้ากิโล
โอ้เก้าหก
เก้าสิบหกกิโลแปะ
ครับผม
สองวัน
สามวัน
ลดไปครึ่งสามวันลดครึ่งนิ้ว
ลดขึ้นอยู่ครับผมครับครับผมครับผม
อ่าครึ่งนิ้ว วันนี้ถือว่าเยอะถือว่าลดเยอะนะสำหรับคนอ้วนขนาดนี้ครับ
ใช่ใช่ใช่ นี่ไงแต่ว่าเขามีอย่างหนึ่ง就是อาจจะเขาก็บอกถ่ายหรือนี่อย่างเป็นปกติไม่ใช่บอกรู้สึกถ่ายมากขึ้นไม่มีอย่างนี้
ถ่ายปกติ
ถ่ายปกติแต่ว่ารู้สึกท้องเบา
อ่า เบาโล่ง
ครับผม
ไม่อึดอัด
ไม่อยากกินข้าว
ไม่แน่นเฟ้อ
แล้วก็ไม่อยากกินด้วย
อ่าอันนี้ส่วนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับเชื่อไหมครับว่าหลังจากที่ผมแปะแผ่นที่สองและแผ่นที่สามเนี่ย
ครับผม
ผมไม่ทานข้าวอยู่สองวันคุณหมอ
ครับ
ถามว่าอยากกินอยากกินครับ ไม่ใช่ไม่ทานข้าวคุณไม่กินเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ที่ผมบอกไม่ทานข้าวหมายถึงว่านี่ตัวผมเองนะเดี๋ยวค่อยถามว่าคุณหมอต่อ
ครับ
ผมซื้อกับข้าวมา สองสาม อย่าง
ครับ
ผมอยากกินทั้งหมดอะ
ครับ
แต่ผมกินได้ประมาณ สองสาม คำผมหยุดเลย
ครับผม
มันรู้สึกอิ่ม
ครับผมครับ
ทำไมเป็นแบบนี้ครับ
เราตรงนี้มียาอยู่แล้วทั้งให้จะพูดถึงคนบางคนอ้วนนะจะพูดถึงไขมันเยอะ
ครับ
เราตรงนี้ใส่เข้าไปแล้วยาไปเข้าไปแล้วทั้งให้เอาไขมันอย่างอื่นมาทำงาน
อืม อืม
所以คุณไม่อยากกินเลย
ครับ
ไม่อยากกินเข้าไปโอเคตรงนี้เอาไขมันตรงนี้ค่อยๆค่อยๆใช้ไงหายไปแล้วคุณอยู่ หลอกเอง
อ๋อหมายความว่าที่คุณไม่ไม่ทานข้าวไม่ใช่ว่าพละกำลังไม่มีคือ ไอ้ส่วนของกระเพาะอาหารเรื่องร่างกายเนี่ยมันไปสลายไขมันส่วนที่มันเกิน
ครับผม
มาใช้เป็นพลังงานแทน
ครับผมครับผม
คุณหมอผมถามนิดหนึ่ง
ครับ
วันที่สองวันที่สามเนี่ยผมไม่ทานคนทานข้าวน้อยมากคือประมาณ สองสาม ช้อนแค่นั้นเองสองสามวัน
ครับผมครับผม
วันเนี้ยตั้งแต่เช้าเนี่ยผมทานแค่กาแฟขนมปัง
ครับ
ผมยังไม่ทานข้าวเลยแต่ผมไม่รู้สึกหิว
ครับผมครับผมเป็นอย่างนี้แต่ว่าคุณรู้ไว้ใจเราตรงนี้กินเข้าไปคุณไม่ทานข้าวไม่ใช่บอกคุณอ่อนเพลียไม่มีแรงไม่ไม่ใช่
ครับ อ่า ไม่มีไม่มี
ใช่ไงตัวนี้就是ของเราตรงนี้ปลอดภัยอยู่ที่นี่เป็นสมุนไพรไว้ใจแล้วไม่มีอะไรเราไม่ใช่กินเข้าไปคุณอาจจะกลัวกลัวหน่อยใช่หรือเปล่าตัวนี้แปลเข้าไปคุณไม่ต้องห่วง
ครับ อืม อืมอืมอืม ครับครับ อืม อืม
ครับผม
เพราะจุดนี้คือจุดยุทธศาสตร์ในการฝังเข็ม
ใช่ใช่ใช่เขามีจุด所以เรา
เป็นจุด อ่า
ต้องมีจุดจุดตรงนี้ไง
ครับ
ครับมันเป็นสะดือ
อืม
บาง อันนะบางต้องไปที่ฝ่าเท้า
ครับ
ก็ต้องมีจุดด้วย
คือจุดฝังเข็มยุทธศาสตร์ของคนสมัยพันปีที่แล้วนั่นเอง
คล้ายๆอย่างนี้ครับผม ครับผมครับผม
บางคนถามว่าเอ๊ะทำไมแผ่น ค่อนข้างจะใหญ่ ถ้าเกิดแผ่นไม่ใหญ่มันก็ไม่ครอบคลุมทั้งสะดือและจุดที่ฝังเข็ม
ครับผม
เพราะฉะนั้นแผ่นขนาดนี้นี่คือผ่านการวิเคราะห์ผ่านการวิจัยมาแล้ว
ครับผม
ว่าต้องเป็นแผ่นขนาดนี้
ก็ต้อง
ถึงจะครอบคลุม
ตั้งแปะเพราะว่ามีสองจุดสะดืออีกจุดหนึ่งข้างล่างอีกจุด
อ่า ครับ
ก็ต้องแปะที่ตรงนี้
อ่า
ครับผม
นะฮะ นี่คือคำตอบที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับว่านี่คือส่วนของสินค้าพลาสเตอร์ยาสมุนไพร ผมไม่บอกว่าอึดอัดแน่นท้องครับ โอเคในกล่องเนี่ยบอกอึดอัดแน่นท้องลดอาการ แต่ผมบอกว่าตัวนี้คือ เป็นพลาสเตอร์ยาสมุนไพรลดความอ้วนสลายไขมัน ผมบอกได้เลย ตัวผมเจอด้วยตัวเอง
ครับผม
นะฮะ สิ่งที่เกิดขึ้น กับคน เก้าสิบหก กิโล หลังจากรอบเอวลดไปครึ่งนิ้ว หรือ ศูนย์จุดห้า นิ้ว
ครับผม
หลังจากนั้นก็เกิดอะไรขึ้นน้ำหนักลดไหมครับ
น้ำมะนาวเหลวนี่อาจจะลดศูนย์จุดห้ามาอันนี้สองวันยังไม่ได้ชั่งเขา
ครับ
ประมาณห้าหกวัน
ว่าเพิ่งเพิ่งแปะ แล้วมีกรณีอื่นอีกไหมฮะที่ทำการทดสอบ
ครับผม มีเหมือนกันมีก่อสร้างเป็นแม่บ้านของเรา
แม่บ้าน
ครับผมเขาลดลดเยอะเขาลดเยอะ
ครับยังไงครับ ยังไงน้ำหนักเท่าไหร่ครับคุณหมอ
เขาเป็นน้ำมันหนักเป็นหกสิบ
ครับ
แปด
หกสิบแปด
ครับผมน้ำมันหนักหกสิบแปด
กิโลครับ
สามวันสี่วันมาเขาเร็วสี่วันลดไปประมาณกิโล
ครับ หนึ่งกิโล
ครับผม
สี่วันลดหนึ่งกิโล ร่างกายยังแข็งแรงเหมือนเดิม
งานแค่นั้นทำงานอยู่
ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ทำงานเหมือนเดิม
เอวประมาณวันนี้ไปวะประมาณแปดถึงเก้าวันแล้ว
ฮะ
ลดไปเอวลดไปนิ้วกว่า
โอ้โห
เนี่ยแหละ
เอวลดนิ้วกว่านี่ดีใจกันเลยนะ
ก็ใช่ไงเขาหลวงอยู่แล้วเขากังเกงก็หลวงอยู่ครับผมครับผม
ฮะ นิ้วกว่านี่ดีใจกันเลยนะ ผมนึกถึงว่าไปลดความอ้วนจากที่ทั่วไปเนี่ย คือไปเข้าเนี่ย เอวไม่ค่อยลดนะ
ใช่ใช่
แต่น้ำหนักลดแต่เอวไม่ค่อยลดนะ
ครับผมครับผม
หน้าตรงตึงตอบหมดเลยทุกอย่าง แต่เอวไม่ค่อยลดแต่นี่คือโอ้โหลดเอวไปแค่ไม่กี่วันเนี่ย
ครับผม
เอว ห้าถึงหก นิ้วเนี่ย ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ
ครับผม
ครับ คุณหมอถ้าเกิดว่าผมใช้ตัวนี้ต่อไปเนี่ย มันมีผลกระทบต่อร่างกาย อย่างไรบ้างหรือเปล่า
ที่จริงตัวนี้ไม่มีเป็นยาแปะคนคิดเหมือนกันทั่วๆไปก็ยาอย่างเงี้ยแปะเข้าไปก็มีอะไรไม่มีอะไรอยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม ฮะ
เนาะเราตรงนี้所以เราหนึ่งปลอดภัย
ครับ
ไม่ใช่ยากิน
ครับผม
สองเราตรงนี้ไม่ใช่บอกปุ๊บปั๊บคนโอ้โหรู้สลบไปถึงไม่มีแรงอย่างเงี้ย
ครับ
น้ำมะนาวเยอะเยอะๆที่จริงอันนี้ไม่ดี
อืม ครับ
ต้องค่อยๆปักค่อยๆไป
อืม
อันนี้คุณได้พูดถึงนั้นด้วยแล้วก็รู้ถึงดีด้วย
ครับ พอใจก็หยุดใช้ได้เลย
ครับผม
นะฮะ นี่คือสิ่งที่แสดงผลนะคุณผู้ชมครับ พลาสเตอร์ยาตัวที่อยู่ในมือผม เป็นพลาสเตอร์ยาสมุนไพร สลายไขมันลดความอ้วน ผมตั้งชื่อเองนะครับว่าสลายไขมันลดความอ้วน หนึ่งกล่องบรรจุ ห้า แผ่นครับ แปะทุกวันวันละแผ่นก่อนนอน นะครับ ราคากล่องละ หกร้อยห้าสิบ บาท ซื้อ สอง กล่องเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองครับ นะฮะเราค่อยๆลดค่อยๆดูแลปรับหยินหยางในร่างกายนะครับคุณอยากทานอะไรทานไปเลย แต่ทานได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะฮะอยู่ที่ตัวคุณอยากทานอะไรทานไปเลยนะครับแต่อยากให้คุณได้ทดลองโดยเฉพาะคุณพ่อบ้านลงพุงทดลองครับคุณแม่บ้านรอบเอวเยอะเริ่มหลายคนบอกว่าเป็นตุ่มเป็นโอ่งมังกรเป็นโอ่งราชบุรีอะไรกันแล้วแต่ครับลองดูนะครับนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเดี๋ยวสักครู่ ผมจะกระโดดจากสมุนไพรพลาสเตอร์ยาสลายไขมันลดความ